ก่อนอื่นนะคะ จุดที่เราจะวัดกันเนี่ยแหม่มอยากจะให้วัดที่ความยาวนะคะ ในการเริ่มวัดความยาวสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ก็จะต้องจับน้องหมานะคะ ให้เขานั่งหรือว่านอนในท่าประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะวัดที่แนวกระดูกสันหลังของน้องหมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นอกจากน้องหมาต้องพร้อมแล้ว เราก็ต้องมีสายวัดตัวด้วย ซึ่งสายวัดตัวเนี่ยเราจะใช้กันที่ด้านเซนติเมตรค่ะ ในการเริ่มวัดตัวน้องหมานะคะ จะมีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นจุดสตาร์ทและเริ่มต้นในการวัดตัวนั่นก็คือปุ่มคอค่ะ ปุ่มคอนะคะจะอยู่ตรงกลางนะคะ กลางลำตัวของสัตว์เลี้ยงนะคะ ประมาณนี้นี่จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ประมาณช่วงตรงนี้นะคะ ให้ลองเอานิ้วนะคะ นิ้วของเราเนี่ยจิ้มลงไปค่ะ ที่ต้นคอของน้องหมานะคะ ซึ่งจะจะต้องเป็นต้นคอที่ไม่ติดกับกะโหลกศีรษะนะคะ อันนี้คือสูงเกินไป จะต้องอยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะอ่ะ ให้เรานะคะใช้ด้านเซนติเมตรค่ะ ของสายวัดตัว วางลงบนต้นคอน้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่นะคะ ตัวสายอ่ะวางนอนตรงๆ อ่ะไล่ตัวสายยาวไปจนถึงโคนหางนะคะ ตรงนี้อันนี้คือการวัดความยาวตัวโดย เราจะอ่านการวัดความยาวตามนี้ค่ะ นะคะ เราจะสตาร์ทจากตรงนี้เราจะเรียกว่าปุ่มคอแล้วก็วิ่งนะคะ มาถึงบริเวณใต้รักแร้นะคะนี่ใต้รักแร้น้องหมาตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นความยาวคออกนะคะ ซึ่งก็วัดมาเลยค่ะว่าหมาของแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ สายยังคงต้องยาวๆต่อนะคะ เราจะให้มันอยู่ที่เดิมตลอดเวลา นะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาดูที่เอวค่ะ ซึ่งอีวาเนี่ยเป็นชิวาว่า ความจริงแล้วอะค่ะ เอวน้องหมาเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นเอว เพราะว่าเอวเนี่ยคือส่วนที่คอดที่สุดในร่างกาย แต่ลองนึกภาพนะคะ ถ้าตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเป็นตัวเสื้อกระโปรงมันจะแบบสั้นประมาณฝ่ามือหนึ่งของแหม่มอะมันตลกอะมันจะดูแบบว่าชุดไม่ balance อะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่การดีไซน์ด้วยว่าเราอยากได้เอวสูงเอวต่ำเราก็ขยับเอานะอ่ะอีวานิ่งๆให้แม่ก่อน นะคะอ่ะ จะสตาร์ทที่ปุ่มคอเหมือนเดิม คออกนะคะ วัดมาถึงใต้รักแร้น้องหมานะคะ ตรงนี้ใต้รักแร้คอเอว เอวเนี่ยแหม่มจะให้อยู่ตรงกลางลำตัวหมาไปเลยค่ะ นะคะ ก็คือหั่นครึ่งแบ่งครึ่งตัวหมาเราไปเลย คอเอวสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็จดไว้ แล้วทีนี้ก็ที่เดิมนะคะ คอเอวเสร็จปุ๊บคอจนถึงโคนหางทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้คือการวัดความยาวตัวของน้องหมา เราจะไม่วัดนะคะ แบบพอคออกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ยก ยกสายวัดมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือมันจะทำให้เลขของเราคลาดเคลื่อนนะคะ จุดสำคัญที่สุดอย่าลืมว่าวางที่ปุ่มคอ วางแล้ววางเลยนะคะ แล้วก็วัดยาวพรึดมาตามตัวแบบนี้ แล้วเราก็ดูเลขว่าคออก คอเอว ยาวตัวทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ